สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่มารับชมแนวทางและก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้า มาตามกันต่อกับแนวทางหวยฮานอยจะสูตรเม็ดเดียวมื้อนี้วันอังคารวันที่ 23 เดือน 7จะเดือนกรกฎาคม 2567 จ้า สำหรับผล ฮานอยเม็ดเดียวของมื้อวานวันที่ 22 วันจันทร์จ้า สำหรับน้อยเม็ดเดียวเมื่อวานแนวทางของเราผ่านไปเราจะแอดจอยให้เด่นไปที่ 5 วิ่งรูดจ้าหาบ่มีจักตัวเนาะสำหรับผลแต่ละน้อยแต่ละรอบจะผลน้อยเฉพาะกิจบนออก 6 4 7 ล่าง 97 รอบพิเศษจ้าผลคือ 718 ล่าง 68 รอบปกติจะผลคือ 296 ล่าง 22 รอบวีจ้า 436 ล่าง 38 โอ้โห ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะพลาดไปอีกมือหนึ่งเนาะจ้าสำหรับวันที่ 23 รุ่นกันต่อจ้าสำหรับวันนี้ให้ไปที่เด่น 7 วิ่งรูดจ้าสำหรับเม็ดเดียว จับให้8คู่จ้า 7 จับคู่ไปที่ 78 79 70 71 72 73 74 75จ้า สำหรับเม็ดเดียววันนี้จะขอเน้นไปที่ 79 78 74 73สำหรับฮานอยเม็ดเดียวนี่ก็คือ4น้อยจ้าเฉพาะกิจถึง VIP จ้าหรือว่ามักอยู่ในรอบใดรอบพิเศษรอบปกติรอบ VIP อันนี้ก็ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้าเบิ่งไว้เป็นแนวทางจ้าแนวทางมีเข่ามีรุดเราจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆขอให้มาเด้งๆละกันจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า